สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลดโปรแกรม capcut ในเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ โอเค ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ capcut.com เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ที่ใต้ล่างคลิปท่านผู้ชมสามารถกดคลิกเข้ามาเพื่อมาอยู่หน้านี้ได้เลยนะหลังจากเข้ามาแล้วให้ทำการกดไปที่ดาวน์โหลดได้ฟรี หลังจากคลิกมาแล้วมันก็จะทำการโหลดให้นะครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการปิดเว็บไซต์ไปเลย หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมมาที่ This PC ไปที่ดาวน์โหลดครับ จะได้โปรแกรม capcut ขึ้นมาอย่างนี้นะ ให้ทำการดับเบิลคลิกเพื่อเปิดครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะมีปุ่ม Confirm มาให้นะ เราก็ทำการกดไปเลยครับ ตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยนะ ให้กด Agree and Continue นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสอนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็กดออกไปได้เลย มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกด Sign in ก่อนนะ แล้วก็เข้าสู่ระบบครับ ของผมจะเข้าด้วย Google ท่านผู้ชมอยากจะเข้าด้วยบัญชีอะไรก็สามารถเลือกได้เลยครับ ส่วนของผมจะใช้เป็นบัญชี Google โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อย ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ